หวานฉ่ำรับวาเลนไทน์ ห้างกรุงทองพลาซาสร้างปรากฏการณ์รักในงาน Ultimate Love พร้อมสองคู่จิ้นสุดฮอตและโปรโมชั่นสุดพิเศษ กระตุ้นตลาดแฟชั่นไทยปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมเผยกลยุทธ์ Seasonal Shopping ดึงกำลังซื้อสาวพลัสไซส์คาดคึกคักยาวถึงซัมเมอร์ ช่วยให้ทุกคนได้เก็บความทรงจำแสนพิเศษไว้เป็นที่ระลึก หนึ่งในช่วงเวลาที่เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ได้มากที่สุดคงหนีไม่พ้นการปรากฏตัวของสองคู่จิ้นสุดฮอต เกรซบุษรินโอเอพรชนก และป๊อปปี้ปาลิตาปุยฝ้ายในปอพร นักแสดงนำจากซีรีส์ดัง Made the Series ที่มาเซอร์ไพรส์แฟนๆ พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมสุด exclusive โดยทั้งสี่สาวได้ขึ้นเวทีเพื่อพูดคุยกับแฟนคลับ แชร์โมเมนต์น่ารักๆ และแจกของขวัญพิเศษให้กับผู้โชคดี นางสาวอัญชลีตันติวงศากิจกรรมการผู้จัดการห้างกรุงทองพลาซาเผยถึงแรงบันดาลใจขององค์การจัดแคมเปญ Ultimate Love ว่า ห้างกรุงทองพลาซามุ่งมั่นสร้างสรรค์ประสบการณ์การช้อปปิ้งที่เหนือกว่า ไม่ใช่แค่ศูนย์ค้าส่งเสื้อผ้าแต่เป็นจุดหมายของแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ งาน เทรนด์แฟชั่นวาเลนไทน์ สองพันยี่สิบห้า โทนสีหวานลายดอกไม้และสไตล์โรแมนติกสำหรับเทรนด์แฟชั่นวาเลนไทน์ปีนี้ นางสาวอัญชลีเผยว่าเฉดสีชมพูพาสเทลแอร์ละลายดอกไม้จะยังคงเป็นไฮไลท์หลักนอกจากนี้แนวโรแมนติกชิคและ soft feminine look ก็กำลังมาแรงโดยเฉพาะเสื้อผ้าที่มีดีไซน์นักช็อปที่มาร่วมงานต่างไม่พลาดที่จะโพสต์ภาพลงโซเชียลพร้อมติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Ultimate Love กรุงทองพลาซาซึ่งสร้างกระแสความฮือฮาบนโลกออนไลน์ ผู้ที่มียอดไลค์สูงสุดในวันงานได้รับ ของที่ระลึกสุดพิเศษพร้อมโอกาสถ่ายภาพแบบ exclusive กับสองคู่จิ้นเกรซโอเอและป๊อปปี้ปุยฝ้ายทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและการแข่งขันกันอย่างสนุกสนานทุกคนที่เข้าร่วมภารกิจได้รับของขวัญสุดพิเศษเป็นที่ระลึก ซึ่งทำให้งานนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากผู้เข้าร่วมงานทุกเพศทุกวัยไม่เพียงแต่กิจกรรมความรักเท่านั้น งานนี้ยังเอาใจสายช็อปด้วยโปรโมชั่นลดกระหน่ำสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากร้านค้าภายในศูนย์การค้านักช็อปต่างพากันเลือกซื้อสินค้าคุณภาพเยี่ยมในราคาสุดพิเศษ นอกจากนี้ยังมีแคมเปญช็อปมั่งคั่งรับมั่งมีลุ้นโชคทอง เพียงช็อปครบทุก หนึ่งร้อย บาทก็มีสิทธิ์รับคูปองชิงโชคลุ้นทองคำรูปพรรณรวมมูลค่ากว่า สาม บาท และของรางวัลอื่นๆ อีกมากมายรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาททุกมุมของห้างกรุงทองพลาซาถูกเติมเต็มด้วยมนต์เสน่ห์แห่งรักที่รอให้เหล่านักช็อปมาสัมผัส แล้วมาร่วมสร้างความทรงจำสุดพิเศษไปด้วยกันไปกับห้างกรุงทองพลาซาติดตามข่าวสารและกิจกรรมดีๆได้ที่กรุงทองพลาซา Official Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กรุงทองพลาซา YouTube TikTok กรุงทองพลาซา Instagram แอท กรุงทองพลาซา ไลน์ แอท กรุงทองพลาซา
เป็นคนไทยที่ซื้อสินค้าไปขายแล้วเนี่ยเราก็พุ่งเป้าไปที่แถบอาเซียนไม่ว่าจะเป็นชาติเอ่อมาเลสิงคโปร์อินโดแล้วก็ฟิลิปปินส์นะคะขยายฐานไปตรงนั้นด้วยแล้วน้องๆก็มีแฟนคลับต่างประเทศก็ค่อนข้างเยอะนะคะมี เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศคราวนี้เนี่ยเราก็เอ่อเรามองว่าเพราะของเราอะประเทศไทยอะนะโดยเฉพาะห้างกรุงทองพลาซ่าเนี่ยเราเป็นศูนย์ค้าส่งเสื้อผ้า plus size มีโรงงานผู้ผลิตเป็นของตัวเองนะคะเราจะคัดสรรร้านค้าที่มีคุณภาพมาขายตรงนี้เนี่ยเราก็นอกจากเอ่อกำลังซื้อในประเทศเนี่ยเราก็อยากที่จะขยายกำลังซื้อไปต่างประเทศด้วยนะคะ นอกจากในไตรมาสเนี่ยที่เมื่อกี้กล่าวไปแล้วนะคะเราใช้ seasonal shopping เนี่ยไม่ว่าจะเป็นจนกระทั่งพอวาเลนไทน์จบแล้วยังมีมาฆบูชาเพราะแต่ละเทศกาลแต่ละซีซั่นเนี่ยคือเราแต่งตัวคนละสไตล์กันอยู่แล้วนะคะรวมไปถึงจนกระทั่งสงกรานต์นะคะแล้วก็ในปีนี้เราก็ยังจะมีดึงศักยภาพของผู้ออกแบบนักศึกษาด้วยเราจะมีการจัดการประกวดนะคะกรุงทอง Plus Size Thailand Designer Award ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมนะคะเป็นการส่งเสริมแล้วก็ผลักดันสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษาแล้วก็เยาวชนนะคะแล้วผู้มีอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีเนี่ยค่ะเข้ามาในการประกวดออกแบบเสื้อผ้าด้วย
เรียกได้ว่าแบบที่นี่คือเป็นที่ชั้นนำในการนำแฟชั่นทางด้านต่างๆ
ใช่ค่ะเรามีหลากหลายสไตล์เลยค่ะ
แล้วเทรนด์ของปีปีหกแปดนี้จะเป็นยังไงฮะในแฟชั่นของที่เป็น
เอ่อเทรนด์เนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าโดยเฉพาะที่เราเน้นเรื่องของเสื้อผ้า
สไตล์
plus size เนี่ยเราก็คือการเป็นแนวโน้มของการที่เรามีความการการแต่งกายที่หลากหลายมากขึ้น สมัยก่อนเนี่ยอาจจะมองว่าเอ้ยคนอ้วนไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวหรือว่าเราก็อยากที่จะแบบเหมือนกับว่าให้เขารู้สึกมีความมั่นใจในรูปร่างขึ้นเสื้อผ้าของทางห้างเนี่ยก็เป็นตัวที่จะเอ่อช่วย สร้างแรงบันดาลใจในการแต่งตัวนะคะ เราไม่ได้มีแค่ plus size เรามีตั้งแต่ เอ็กซ์ เอส ถึง เจ็ด เอ็กซ์ แอล นะคะในส่วนนี้เนี่ยเราก็อยากที่จะขยายตลาดให้ออกไปกว้างยิ่งขึ้นค่ะ
เรียกว่าที่นี่นี่เอ่อเป็นที่ชั้นนำแฟชั่นแล้วก็สามารถต้อนรับถ้าเกิดคนที่ผู้สนใจที่อยากจะจัดซื้อไปไปนำไปขายก็ได้ใช่ไหม
ได้เลยค่ะค่ะก็จริงๆเนี่ยอย่างผู้ได้รับรางวัลวันนี้นะคะก็เป็นคนที่ซื้อไปขายก็คือตรงนี้ไปนำซื้อไปขายแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะต่อยอดได้อีกนะคะหรืออย่างเสื้อวันนี้ที่น้องๆได้ทำเนี่ย เอ สามารถไปประดิษฐ์ ดี ไอ วาย แล้วก็เพิ่มมูลค่าของสินค้าได้มากขึ้นด้วยนะคะ
ครับอยากให้เชิญชวนอ่าลูกค้ามาที่กรุงทองพลาซ่าหน่อยครับ
ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกท่านที่ดูอยู่เนี่ยเอ่อมาช้อปปิ้งที่ห้างนะคะ เรามีกิจกรรมคืนกำไรให้กับลูกค้าอย่างหมดแคมเปญวันนี้ไปแล้วนะคะช็อปมั่งคั่งรับมั่งมีเราแจกทองมูลค่าหนัก สาม บาท มูลค่ากว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท แคมเปญต่อไปเนี่ยค่ะ เราก็ยังมีแจกอีกค่ะ Shopping is Shine เปล่งประกายรับเครื่องเพชรนะคะ เราก็จะแจกเป็นสร้อยคอเพชรแล้วก็เอ่อต่างหูเพชรให้นะคะ มูลค่ารวมก็เกือบ สองแสน บาทค่ะ
ครับพี่อัญชลีพูดถึงสาวๆสี่คนที่มาร่วมงานวันนี้นิดนึง
ก็น้องๆเนี่ยน่ารักมากเลย เริ่มตั้งแต่เอ่อก่อนที่จะซีรีส์จะ on เนี่ยน้องๆก็ได้มาถ่ายเอ่อที่นี่ด้วยอะนะคะ เป็นเอ่อเข้าธีมในฉากอะไรอย่างเงี้ยน้องๆน่ารักค่ะ แล้วก็แฟนคลับน้องๆก็น่ารักทุกคนเลยนะคะ
พูดถึงธีมที่จุดเช็คอินของที่นี่นิดนึงครับ
ค่ะ ก็เนื่องโอกาสในต้อนรับวาเลนไทน์อะนะคะ นอกจากมาซื้อสินค้าแล้วได้สินค้าไปครบจบแล้วในที่เดียวแล้วเนี่ย เราก็ยังมีจุดให้ถ่ายรูปสวยๆ เดี๋ยวนี้แบบคนจะชอบกันนะเนอะถ่ายรูป คือไม่ต้องแวะไปที่อื่นเลยซื้อสินค้าเสร็จได้ถ่ายรูปจุดเช็คอินด้วย แล้วก็มีโอกาสได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับช่วงเดือนกุมภานี้เป็นวันวาเลนไทน์เชิญชวนมางานของทางกรุงทองพลาซ่าด้วยครับ
ค่ะ วันวาเลนไทน์นี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้มอบความรักให้กับทุกคน เราอาจจะซื้อเสื้อผ้า เพราะที่นี่มีตั้งแต่เสื้อผ้าเด็กนะคะ เสื้อผ้าผู้ใหญ่นะคะ ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ หรือซื้อให้แฟนก็ได้นะคะ เพราะเรามีสินค้าหลากหลายเลยค่ะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ เพราะว่าร้านค้าที่เนี่ยเราคัดสรรโรงงานผู้ผลิตมาขายเท่านั้นน่ะนะคะ ค่ะ ก็จะได้สินค้าดีมีคุณภาพค่ะ นำไปขายต่อเนี่ยก็ได้กำไรค่ะ หรือซื้อไปใส่เองก็สามารถเลือกได้หลากหลายแฟชั่นเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ